ครัวโคตรอร่อย
ครัวโคตรอร่อย
อร่อยโคตรโคตร
อร่อยโคตรโคตร สวัสดีครับ วันนี้ครัวโคตรอร่อยมีเมนูพิเศษจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือเมนูไก่พันธุ์พื้นเมืองตุ๋นยาสมุนไพรจีนกันนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ ทั้งโคตรอร่อยจริงๆ แล้วก็ยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงด้วยนะครับ เพื่อนๆชมคลิปนี้จบแล้วก็ลองทดลองเอาไปทำกินกันที่บ้านดูนะครับ รับรองว่าอร่อยจริงๆนะครับ ส่วนประกอบของสมุนไพรและก็ขั้นตอนวิธีการทำทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ เรามาดูเครื่องปรุงกันนะครับ อันแรกนี้นะครับก็คือชุดเครื่องตุ๋นยาจีนนะครับ ถัดมาก็คือห้วยซัวนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสมุนไพรในชุดเครื่องตุ๋นยาจีนนะครับ ตามมาด้วยเห็ดหอมนะครับ ผักจิงจูช่าย ผักหุยเชียงนะครับ สำหรับผักหุยเชียงนะครับ ถ้าดูผิวเผินนะครับ จะคล้ายๆกับผักชีลาวนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นคนละอย่างกัน ผักชีลาวนั้นจะนิยมปลูกกันในพื้นที่ราบนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นฉุนนะครับ ส่วนผักหุยเชียงนั้นเป็นพืชผักเมืองหนาวนะครับ ปลูกได้ในเฉพาะพื้นที่สูง แล้วก็ผักหุยเชียงนี้จะมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็มีรสชาติที่ออกไปทางหวานนิดๆนะครับ ส่วนเนื้อไก่ที่เราจะนำมาตุ๋นยานั้นนะครับ เราจะนิยมใช้ไก่พันธุ์พื้นเมืองเท่านั้นนะครับ จะมีรสชาติที่อร่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือกันเลยนะครับ วิธีการทำนะครับ เราตั้งน้ำให้เดือดนะครับ หลังจากนั้นใส่เกลือลงไปนะครับ ใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยสมุนสมุนไพรที่เป็นของแห้งนะครับ อันนี้ใส่ห้วยซัวลงไป แล้วก็ชุดเครื่องตุ๋นยาจีนนะครับ ของแห้งนี้ต้องใช้เวลาตุ๋นสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราต้มชุดสมุนไพรไปสักสิบนาทีนะครับ เราก็จะใส่ไก่ลงไปนะครับ การต้มไก่สมุนไพรนี้นะครับ เราจะใส่ไก่ไปทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็ ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ในระหว่างที่เราตุ๋นไก่ไปนะครับ ต้องคอยช้อนฟองออกนะครับ เราใช้เวลาตุ๋นไก่ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ สังเกตเห็นว่าเมื่อเนื้อไก่เริ่มที่จะเปื่อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาสมุนไพรที่มันเป็นของสดนะฮะมาใส่นะครับ เริ่มด้วยเห็ดหอมนะครับ ครับ แล้วก็ตามด้วย ผัก หุยเชียงนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ตามมาด้วยผักจิงจูช่ายนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตุ๋นต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับ ให้ ผักนี้เปื่อยนะครับ นี่นะครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไก่ตุ๋นสมุนไพรจีนนะครับ มีทั้งเห็ดหอมนะครับ มีทั้งสมุนไพรอีกหลายๆชนิดนะครับ
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไปค่ะ เราไปทานด้วยกันค่ะ
ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ หอมกลิ่นสมุนไพรมากนะครับ อืม น้ำซุปอร่อยโคตรๆนะครับ สำหรับเมนูไก่ตุ๋นยาสมุนไพรจีนนี้นะครับ เพื่อนๆลองทดลองเอาไปทำในห้องครัว แล้วก็ให้สมาชิกในครอบครัวลองชิมกันดูนะครับ รับรองว่าจะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยโคตรจริงๆเลยนะครับ ครัวโคตรอร่อยก็จะมีคลิปดีๆที่มีสาระมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเป็นระยะๆนะครับ แล้วก็ชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับครัวโคตรอร่อยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ